ทุกคนครับเห็นอะไรไหมครับ นี่คือมาม่าชานมไข่มุกวาซัน มันเป็นจังใดนอมันสิกินได้บ่นอ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับการ กินมาม่าชานมไข่มุกแล้วก็ชานมไข่มุกนะครับมาลองเปรียบเทียบกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงเนาะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คืออะไรครับนี่คือมาม่าชานมไข่มุกนะครับเราจะมาพิสูจน์ดูว่าระหว่างชานมไข่มุกกับมาม่าชานมไข่มุกนะครับไข่มุกมันจะเหมือนกันไหมนะครับอันนี้สั่งมาใน Lazada เนาะจะมากินดูนะครับว่า มันจะอร่อยไหมนะครับ มาม่าชานมไข่มุกนะครับ ตอนนี้เราจะไปเติมน้ำร้อนแล้วครับมาดูหน้าตาของมันนะครับโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมีอะไรบ้างมีช้อนมาให้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่มุกนะครับอ๋อไข่มุกจะอยู่ข้างในหรือเปล่าอ๋อเครื่องปรุงนะครับ อันนี้เป็นไข่มุก นี่เป็นเครื่องปรุง นี่ครับก็เหมือนมาม่าครับบ้านเรานั่นแหละครับ ไปเราจะใส่น้ำร้อนนะครับผม นี่คือไข่มุกนะครับผมเราจะแกะใส่เนาะมันแถมมากับกล่องนะครับผม เออนี่คือไข่มุกของมันโอ้โห อุ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้
เครื่องปรุงนะครับ นี่ เครื่องปรุง ว้าว ไปใส่น้ำร้อนกันครับ
เติมน้ำร้อนครับ และนี่คือชานมไข่มุกนะครับ เราจะมากินดูนะครับว่าไข่มุกมันจะเหมือนกันไหมนะครับมันจะอร่อยไหมนะครับผม ระหว่างมาม่าชานมไข่มุกกับชานมไข่มุกเนี่ยครับ นี่เลยครับมาม่าชานมไข่มุกนะครับนี่คือชานมไข่มุกนะครับ เราจะมาลองชิมกันเลยนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับไอตัวนี้นะครับแต่ไอตัวเนี้ยเราก็กินประจำอยู่แล้วเนาะพวกชานมไข่มุกเนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลย มาชิมกันเลยนะครับผม นี่คือชานมไข่มุก นี่คือมาม่ารสชานมไข่มุกนะครับ มากินกันเลยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวดูไข่มุกมันก่อนนะครับ นี่เลย นี่คือไข่มุกมันนะครับ มันจะเหมือนแบบวิญญาณไข่มุก เหมือนไข่อะไรสักอย่างนะครับ เราจะมาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ มาดูไข่มุกของมันก่อนนะครับ ดูไข่มุกของมันดิ วิญญาณไข่มุกนะครับ อืม มันไม่ตรงปก ดูไข่มุกดิ ตรงรูปมันนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ดูในนี้นะครับ วิญญาณไข่มุกนะครับผม แต่ว่ารสชาติมันก็จะเหมือนกับมาม่าครับของเมืองไทยทั่วไปเลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับ เอามาดู มาชิมไข่มุกกันนะครับ ชานมไข่มุกนะครับ อันนี้อร่อยกว่าเยอะครับ อร่อยกว่าเยอะครับ ไข่มุกของตัวนี้อร่อยกว่า คือว่ารสชาติของไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะเหมือนกับมาม่าครับทั่วไปนะครับทุกคน มันไม่ได้แบบว่ารสชาติเหมือนชานมไข่มุกเลยนะครับ ไม่ได้มีความเหมือนเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เนาะ ไข่มุกมันน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็มารีวิวชานมไข่มุกนะครับ แล้วก็มาม่าชานมไข่มุกนะครับ ว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมนะครับ สรุปไม่เหมือนนะครับ รสชาติไม่เหมือนกันเลย ไข่มุกก็ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแกงคุงสตอรี่กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย